นี่ครับเพื่อนๆดูบันไดยืดหดอันนี้ดูโคตรยาวโคตรสูงเลยเห็นไหมครับนี่ยาวๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเวลายืดแล้วยาวขนาดนี้เลยมีความยาวให้เลือกสูงสุดถึงหกเมตร ยาวว่าทุกคนโคตรยาวเลยนะนี่อ่ะเข้ามาดูใกล้ๆนี่ตัวนี้นะครับเป็นท่อสแตนเลสนะหนาๆท่อนใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมนี่แข็งแรงนะครับแล้วตัวนี้ตัวที่เหยียบนะครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะทำร่องกันลื่นมาให้อย่างดีนะครับตัวนี้วิธีพับเก็บนะดันเข้าข้างอย่างเงี้ยนะสองอันอย่างเงี้ยแน่มันก็ลงมาแบบนี้อย่างเงี้ยมันจะลงมาแบบนี้นะครับนี่อ่ะนี่แล้วก็กดตรงนี้แน่อย่างเงี้ยนะกดเงี้ย แน่อย่างเงี้ยกดเงี้ยแน่อย่างเงี้ยแน่อย่างเงี้ย เนี่ยมันหมดแล้วมันหมดมันหมดน้ำหนักเนี่ยขยับมาหน่อยนะมันหมดน้ำหนักทุกคนแน่มันก็เข้าอย่างเงี้ยนะแน่แน่อย่างเงี้ยแน่ แน่นี่กดมาหน่อยแน่ตัวนี้นะเข้าเลยทีเดียวเลยนะอย่างเงี้ยตัวนี้นะครับเอาเข้าทีเดียวอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บนี่อย่างเงี้ยแล้วก็พับ นี่ แบบนี้นะครับง่ายไหมทุกคนนี่ครับเราก็ดึงนะดึงดึงดึงสายรัดนะให้มันตึงแบบนี้นะครับสามารถยกพกพาเก็บไปไหนมาไหนสะดวกนะครับตัวนี้ดีป่ะทุกคนโคตรดีนะตัวนี้นะครับท่านเพื่อนสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ